และนี่คือภาพรวมของอัปเดต Summer Harvest คุณลุงขายเมล็ดหน้าตาเปลี่ยนไป เอ้า ไม่ใช่คุณแซม มีเมล็ดพืชใหม่ๆ 12 ชนิดนี่ยังไม่รวมกับที่ต้องใช้ Robux แต่ถ้าใครเป็นสายฟรี มีเมล็ดพืชสำหรับ summer อยู่ หลายประเภท รวมถึงไข่ด้วย เอ้า แล้วนี่ก็แมวมูล ให้ซื้อผลไม้พวกนี้มาปลูก เก็บเกี่ยว และนำมาใส่ลังจะเอามาใส่เองก็ได้ แต่เอามาให้พี่คนนี้ดีกว่า กดทีเดียวไปหมดเลย ไม่ต้องเลือกทีละอันครับ แต่ถ้าใครว่างเชิญทางนี้ครับ ตอนอัปเดตแรกๆ ต้องมาใส่ทีละอันทีละอันเสียเวลามาก แล้วก็มีไข่ประเภทใหม่ เป็นสีเหลือง เดี๋ยวไม่ได้อัดเอาไว้ และนี่คือไข่ที่ผมได้จากไข่ summer คือเจ้านกนางนวล ความสามารถของเจ้านกนางนวลคือการที่เราใช้พลั่วทำลายพืช แต่ไม่เกี่ยวกับผลไม้นะ มีโอกาส 3.85%ที่จะทิ้งเมล็ดเอาไว้เป็นเกรดเทียบเท่าผลที่เราขุด mutate แบบใหม่ Winstuck ราคาไม่ค่อยดี อุปกรณ์ใหม่ Reclaimer craft ได้จากโต๊ะ craft นี้ใช้ไข่ common ไม้เก็บเกี่ยว แล้วก็อีก 500,000 รอ 45 นาที ได้ 3 ชิ้น วิธีใช้คือการนำไปขุดเหมือนกับการทำลาย แต่ว่าเราจะได้เมล็ดคืนมาด้วย โต๊ะ crafting ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง รวมสรุปทั้งหมดทั้งสิ้นตอนนี้กิจกรรมมีอยู่แค่ปลูกพืช summer แล้วก็นำไปใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้าแล้วเราก็รอรับรางวัล รับรางวัลแล้วก็สุ่ม ส่วนเจ้าสิ่งนี้ถ้าใครรู้ว่าทำอะไรได้ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ จะมีอีกอย่างก็คือ Lightning Rod แต่ว่าสปริงเกอร์ที่ใช้มันแพงเกินไปอ่ะ ถ้าใครหาซื้อไม่ได้และต้องการจริง ๆ แล้วก็มีสปริงเกอร์อยู่เยอะทำได้เลยครับ แต่ว่าผมไม่มี นี่น่าจะเป็นทั้งหมดของกิจกรรมนี้ในตอนนี้และอัปเดตนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ